ียายยูเดอะแบงก์ e ว่ามุฟาลาลาไทยแลนเดสโฮจิตาบองโคเรียเอมย็มไทยแลนเดสเอช้อนช้อน,อนกาลาฟูเอม็มไทยแลนเดสเอซ่อมซ่อมออคัสโชโฮเอม็มไทยแลนเดสเอหมาหมา กาตเตอร์เอ็มไทยแลนด์เดซเอแมวแมวกาแฟเอ็มไทยแลนด์เดซเอกาแฟกาแฟเต็มเป็นชาเอ็มไทยแลนด์เดซเอชาเต็มเป็นชาโอเวอร์เอ็มไทยแลนด์เดซเอไข่ไข่อากูเอ็มไทยแลนด์เดซเอน้ำเปล่าน้ำเปล่า เบเบ้เบเบ้เบเบ้ I'm Thailander a <S ดื่มน้ำเปล่าดื่มน้ำเปล่าเบเบ้พิมพ์ตา I'm Thailander a พริกพริกเลจิ I'm Thailander a นมนมเลจินม 笑笑。Ciao, ciao.